There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight.
เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็มาอยู่ผมนะครับ SnackGamerTV นะผมวันนี้ผมก็ <coughs> โอเค ขออภัยด้วยนะครับผม แม่งน้ำลายเข้าคอ ชิบกายนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน วิธี นั่งเก้าอี้แบบนั่งได้นะครับโดยไม่ใช้ Mod นะฮะ ฟังอาจจะงงๆนะครับไอ้ที่ผมนั่งอยู่นี่ไม่ได้ใช้ Mod อะไรใดๆเลยนะครับนี่นะฮะ ก็นั่งสบายๆเลยนะครับเนะ นะฮะโอเคก็ นะครับการนั่งก็จะเป็นอย่างนี้เลยอ้าวกำเวรเลย นะ การนั่งจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการทำเก้าอี้แบบนี้แบบนั่งได้นะครับผม ก็ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะซึ่งมันสามารถนั่งได้นะครับผมโอเคก็จะมาสอนวิธีการทำเลยนะครับขั้นตอนแรกให้เตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แรกคือบล็อกหญ้าหรือ grass block นะฮะอันที่สองก็คือ piston นะฮะแล้วก็ปุ่มกดนะครับคืออันที่สามคือปุ่มกดนั่นแหละนะฮะแล้วก็อันที่สี่นะครับคือไข่ม้าหรือว่า spawn ม้านะครับโอเค แล้วก็ อันต่อไปก็คือแอปเปิลทองนะฮะเพื่อ เร่งการเจริญเติบโตของม้านะครับแล้วก็ อันต่อไปก็คืออานม้านะครับโอเค แล้วก็ อันต่อไปก็คือ บล็อกบันไดนะครับ จะเอาบันไดอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยผมจะเอานี้นะครับนะผมก็จะเอานี้นะครับโอเค แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับอุปกรณ์สุดท้ายนั่นก็คือน้ำยาล่องหนนะครับน้ำยาล่องหนนะโอเคนี่ก็มีแค่นี้นะครับโอเคขั้นตอนแรกนะฮะ ให้ท่านผู้ชมขุด เดี๋ยวโอเคขุดบล็อกนะฮะประมาณ4บล็อกนะให้เป็นหลุมนะประมาณ4บล็อกอย่างนี้นะครับเดี๋ยว โอเคประมาณ4บล็อกอย่างนี้นะครับแล้วก็ วาง บล็อกหญ้านะครับไว้รอบๆหลุมนะฮะอย่างนี้เลยนะครับวางรอบๆหลุมอย่างนี้นะฮะแล้วก็หยิบไข่สปอน ม้ามาแล้วก็ วางไว้เอาไอหาแดก แล้วมึงลามาจากไหนเนี่ยลามาจากไหนไป จะเอาม้าเสือกได้ลา นะโอเคพอวางม้าใส่ในหลุมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาแอปเปิลทองไปให้ม้ากิน เดี๋ยว พอให้ม้ากินเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำให้ม้ามันเชื่องนะฮะเดี๋ยวให้มันเชื่องเชื่องสิเฟ้ย เชื่องแล้วนะครับเชื่องแล้วก็เปิดตัวม้าแล้วก็ใส่อานม้าให้มันนะครับโอเคเท่านี้นะฮะแล้วก็ จัดการจัดวางม้าให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะให้ม้าเนี่ย ให้ม้า ตูดติดกับดินนะฮะต้องกดถอยหลังนะครับให้ม้าตูดติดกับดินอย่างนี้นะครับโอเค โอเคก็ให้ม้าเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวโอเคนะฮะอย่างนี้เลย นะครับพ่อให้เป็นม้าอย่างนี้มึงอะไรเนี่ย นะให้ม้าเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปข้าให้ท่านผู้ชมหยิบ piston นะครับ หยิบ piston มาแล้วก็ให้ท่านผู้ชมวางไว้ตรงนี้นะครับตรง ประมาณนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับโอเคเดี๋ยว โอเคถ้าผมสอนงงหน่อยก็ขออภัยนะครับผม วาง piston ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็ วางปุ่มกดนะฮะ ไว้ตรง piston หรือว่าตรงไหนก็ได้ขอให้มันกดได้นะฮะแล้วก็กดปุ่มนะฮะโอเคนี่กดปุ่ม โอเคแล้วก็ กดปุ่มเสร็จแล้วมึงวัวมึงมาทำไม หัวร้อนเลยนะฮะ โอเคก็ให้ทุบ piston ออกนะครับแล้วก็ พอเราทำ บล็อกหญ้าดันใส่หัวมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ให้ท่านผู้ชม ทุบบล็อก ตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเป็นแบบรูป ลบนะฮะอย่างนี้นะฮะโอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้คุณหยิบบันไดมานะฮะแล้วก็วางไว้ตรงข้างๆตัวม้านะครับให้มันเป็นที่นั่งนะฮะผมก็จะทำอย่างนี้เลยนะฮะผมก็ทำอย่างนี้นะครับโอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมหยิบ piston อีกมาอีกนะฮะแล้วก็วางไว้ตรงข้างๆบันไดนะฮะเพื่อที่จะดันมันเข้าไปใส่ตัวม้านะฮะแล้วก็ วาง piston ตรงนี้ข้างล่างไว้อีกนะขุดหลุมแล้วก็วางตรงนี้อีกนะฮะให้มันเป็นอย่างนี้ ให้มันหันมาหาม้านะครับ นะแล้วก็ใส่ปุ่มกดนะครับแล้วก็กดปุ่มนะ โอเค พอกดปุ่มเสร็จแล้วก็ ทุบ piston ออกเลยนะครับแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยบล็อกหญ้า ไม่ใช่ประดับตกแต่งอ่ะเขาเรียกว่าปิดนะ ปิดหลุมนะฮะที่เราได้ทำมานะครับโอเคแล้วก็ ขุดปิดบล็อกหญ้านะฮะโอเคปิดบล็อกหญ้าเสร็จแล้วทำไงเสร็จแล้ว ทุบ บล็อกหญ้าออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ตกแต่งนะให้มันเป็นโซฟาอย่างนี้นะครับผม ว่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับแต่ว่าทำไมเห็นตัวม้านะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้น้ำยาล่องหนคว้างใส่มันนะฮะคว้างเลยคว้างแม่งนะฮะนะโอเคก็ พอขว้างเสร็จแล้วเนี่ยพอขว้างเสร็จแล้ว ก็เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เท่านี้ก็ ท่านผู้ชมก็นั่งได้แล้วนะครับก็มันง่ายมากนะ นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็รบกวนที่กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ ถ้าชอบเทคนิคก็ อย่าลืมแชร์ หรือว่าบอกต่อเขาด้วยนะครับผมนะอย่าลืมบอกต่อคนอื่นด้วยนะครับนะถ้าชอบผมนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ